สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูจุริพรกำพันธ์นะคะ หรือชื่อเล่นๆก็คือครูบีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยภาษาสู่อาเซียนนะคะ เด็กๆ เกมการศึกษา จับคู่ภาพที่สำคัญกันนะคะเด็กๆ นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายของแต่ละประเทศนะคะ การแต่งกายของแต่ละประเทศ ประเทศที่หนึ่งคือประเทศบรูไนนะคะ การแต่งกายนะคะ ผู้หญิงจะมี ผ้าคลุมหัว ผู้ชายจะมีหมวก ต่อไปประเทศอะไรคะ ประเทศไทย ผู้ชายใส่โจงกระเบนนะคะ ผู้หญิงก็จะใส่ผ้าถุงยาวนะคะ แล้วก็เกล้าผมไว้ขึ้นไปข้างบน ต่อไปประเทศพม่านะคะ ผู้ชายใส่สโลงนะคะ ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าถุงยาว ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ต่อไปประเทศกัมพูชา ผู้หญิงและผู้ชายใส่ โจงกระเบนนะคะ แล้วก็จะมีผ้าสบายนะคะ พาดบ่า ต่อไปประเทศ อินโดนีเซียนะคะ ผู้ชายก็จะมีกางเกง แล้วก็จะมีผ้าถุงสั้นนะคะ ใส่เสื้อแขนยาว แต่ผู้หญิงก็จะใส่ผ้าถุง ยาวนะคะ ใส่เสื้อแขนยาว ต่อไปประเทศ เวียดนามนะคะ เด็กๆ ประเทศเวียดนาม ผู้หญิงก็จะใส่หมวก และผู้ชายก็จะใส่หมวกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะนุ่งนุ่งชุดยาวนะคะ ต่อไปประเทศ ลาว ประเทศลาวผู้ชายนุ่งกระเบน โจงกระเบนนะคะ แล้วก็ ใส่เสื้อแขนยาว มี ผ้าผูกใส่เอวด้วย แล้วก็ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าถุงซิ่น เสื้อแขนยาว แล้วก็มีสบายด้วยนะคะ เด็กๆ ต่อไป สิงคโปร์นะคะ ผู้หญิงก็จะใส่ชุดยาว ผู้ชายก็จะใส่กางเกง แล้วก็เสื้อคอจีนนะคะ ต่อไป ประเทศมาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียผู้ชายก็จะ นุ่งกางเกง นะคะ ขายาวใส่หมวกนะคะ แล้วผู้หญิงก็จะใส่ผ้าถุงมี ผ้าพาดบ่าด้วยนะคะ ต่อไปประเทศฟิลิปปินส์ผู้หญิงก็ใส่ชุดกระโปรงยาวเลยนะคะ ใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ใส่กางเกงขายาวนะคะ เด็กๆ อ่าเด็กๆเราก็มาเล่นเกมกันเลยนะคะเกมนี้จับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันการแต่งกายในอาเซียนนะคะอ่า ชุดแรกก็คือเด็กๆคิดว่าชุดประจำประเทศ อะไรคะเด็กๆมีลาวมาเลเซียฟิลิปปินส์ไทยและก็พม่าอ่าเด็กๆลองลากดูนะคะ ตรงกับของครูบีหรือเปล่า อ่ามาเลเซียค่ะใครลากถูกบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะต่อไปชุดที่สอง นะคะมีลาวฟิลิปปินส์ ประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่าชุดที่สองของประเทศอะไรนะคะลองมาลากกันดูนะคะ อ่า ประจำประเทศอะไรนะคะประเทศลาวค่ะต่อไปเหลืออีกกี่ประเทศคะสามประเทศมีฟิลิปปินส์ไทยแล้วก็พม่า มาดูกันเลยนะคะว่าลากตรงกับของคุณหรือเปล่า อ่าประเทศพม่าค่ะต่อไป ประเทศอะไรคะ อ่าประเทศฟิลิปปินส์นะคะต่อไปเหลือประเทศเดียวคือประเทศอะไรคะเด็กๆประเทศไทยค่ะ ใครทำถูกหมดทั้งห้าประเทศเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายของแต่ละประเทศแล้วใช่ไหมคะต่อไปจะเป็นสัตว์ประจำประเทศอาเซียนนะคะประเทศแรกก็คือประเทศไทยมีสัตว์ประจำประเทศก็คือช้างไทยนะคะต่อไปประเทศอะไรคะฟิลิปปินส์ก็คือ สัตว์ประจำประเทศก็คือ ควายคาราบาวนะคะต่อไปสิงคโปร์ สัตว์ประจำประเทศก็คือสิงโตต่อไปประเทศพม่าก็คือเสือโคร่งนะคะเด็กๆต่อไปประเทศอินโดนีเซียก็คือมังกรโคโมโด เด็กๆเคยเห็นบ้างหรือเปล่านะนะคะ ต่อไปมาเลเซียก็คือเสือโคร่งนะคะมาลายัน ต่อไปประเทศอะไรคะกัมพูชาก็คือกูปรี ต่อไปประเทศลาวก็คืออะไรคะเด็กๆช้างค่ะต่อไปประเทศ อะไรคะเวียดนามก็คือควายน้ำ ต่อไปประเทศบรูไนก็คือเสือโคร่งนะคะเด็กๆอ่า อ่า เราก็มาเล่นเกมเลยนะคะจับคู่ภาพสัตว์กับประเทศใน อาเซียนนะคะอ่าภาพแรกคือ สิงโตสิงโตเป็นสัตว์ประจำประเทศอะไรลูกมีเวียดนาม กัมพูชาแล้วก็บรูไนแล้วก็ สิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียอ่าสิงโตเป็นสัตว์ประจำประเทศ อ่าสิงคโปร์ค่ะต่อไป มังกรโคโมโดเป็นสัตว์ประจำประเทศอะไรคะ โอเคค่ะ อินโดนีเซียนะคะ ต่อไป ควายนะคะ เป็นสัตว์ประจำประเทศอะไรคะ เวียดนามค่ะ อ่า ถูกกัน ถูกกันแน่ มากันตั้งสามข้อแล้ว น่าจะถูกกันแล้วนะคะ ถูกทั้งสามข้อเลย ต่อไปกูปี เป็นสัตว์ประจำประเทศอะไรคะ กัมพูชาค่ะ ต่อไปเสือโคร่ง เด็กๆว่าเป็นสัตว์ประจำประเทศอะไรนะ อ่า บรูไนค่ะ ใครถูกหมดทั้งห้าข้อมั้งคะ เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องต่อไปในอาเซียนนะคะ ก็คือดอกไม้ประจำประเทศอาเซียนนะคะ ประเทศที่หนึ่งก็คือ ประเทศบรูไน ดอกไม้ก็คือดอกซิมปอนะคะ ต่อไปประเทศที่สองก็คือประเทศไทยก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลือง ต่อไปประเทศพม่าก็คือดอกประดู่ นะคะ ต่อไปดอก ดอกลำดวนนะคะ จะของเป็นของประเทศกัมพูชานะคะ ต่อไปดอกไม้ราตรีจะเป็นดอก จะเป็นของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ดอกบัวจะเป็นดอกไม้ประจำประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศลาวจะมีดอกไม้ก็คือ ดอกจำปาลาว ดอกลีลาวดีนะคะ ต่อไปดอกกล้วยไม้เวนด้านะคะ เป็นดอกไม้ประจำประเทศสิงคโปร์ ต่อไปดอกชบาแดง เป็นดอกไม้ประจำประเทศมาเลเซียนะคะ และก็ดอกพุดแก้วเป็นดอกไม้ประจำ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เด็กๆ อ่านะคะ เดี๋ยวเราก็มาจะเล่นเกม เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ อ่านะคะ เกมก็คือเกมจับคู่ภาพนะคะ ประเทศกับดอกไม้ในอาเซียนนะคะ ประเทศแรกคือประเทศอะไรคะ ประเทศไทยนะคะ โอเคค่ะ ดอกประเทศไทยคือดอกอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ดอกประดู่ต่อไปประเทศอะไรคะ เวียดนาม ดอกไม้ประจำประเทศก็คือดอกอะไรเอ่ย ดอกบัวค่ะ ต่อไปประเทศลาว ดอกไม้ประจำประเทศก็คือดอกอะไรเอ่ย อ่า ดอกลีลาวดีค่ะ ต่อไปประเทศมาเลเซีย ดอกอะไรคะ ใช่แล้วก็คือดอกชบาแดงนะคะ ต่อไป ประเทศอินโดนีเซีย ดอกอะไรนะ ดอกเดียวแล้ว อ่า ดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ อ่า นะคะ นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศอาเซียนในเรื่องของการแต่งกายนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ แล้วก็ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ เด็กๆเก่งทุกคนเลย สำหรับวันนี้คุณครูบีก็ขอจบเพียงแค่นี้ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย